ส่องสกินแคร์กับเซเลบคนดังนะครับน้องก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปส่องสกินแคร์เขาประกาศเลยว่าไอเทมนี้ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงใหม่นะครับนั่นคือส่องสกินแคร์กับเซเลบคนดังนะครับน้องก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปส่องสกินแคร์ไอเทมโปรดไอเทมลับนะครับแล้วก็วิธีการดูแลผิวต่างๆ ตามสไตล์เซเลบคนดังนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่น่าสนใจที่น่าจับตามองมีใครกันบ้างนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเซเลบที่น้องโก้จะพาคุณผู้ชมไปส่องกันนะครับน้องโก้บอกไปให้นิดนึงว่าเขาเป็นเซเลบสาวนะครับเป็นนางแบบแถวหน้าระดับโลกนะครับสัญชาติอเมริกันแท้แล้วก็ยังเป็นศรีภรรยาคนสวยของนักร้องดังอีกด้วยคุณผู้ชมเดากันออกไหมครับว่าเป็นใครนะครับน้องโก้จะมาเฉลยให้ฟังในคลิปนี้แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับเซเลบคนดังนะครับที่น้องโก้จะพาไปส่องกันในวันนี้นะครับนั่นคือเธอคนนี้ครับ Hailey Bieber นั่นเองครับเซเลบสาวคนดังนะครับศรีภรรยาคนสวยของนักร้องดังอย่างจัสตินบีเบอร์นั่นเองครับแล้วก็ยังเป็นนางแบบแถวหน้าระดับโลกอีกด้วย
What's up? It's Hailey, and I'm going to be taking you through a tutorial of my favorite.
สำหรับ Hailey Bieber เนี่ยนะครับน้องก็ต้องบอกว่าชื่นชมในเรื่องของความสวยของเธอจริงๆนะครับแล้วก็การดูแลรูปร่างที่ดีมากๆนะครับ Hailey Bieber เนี่ยนะครับเขามีใบหน้าที่ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีสไตล์เป็นของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สีผิวค่อนข้างที่จะสวยมากเป็นสีผิวขาวอมน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีผิวหน้าที่ดูเรียบเนียนดูตึงกระชับมากๆเลยทีเดียวนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเขามีสกินแคร์ไอเทมลับอะไรกันบ้างครับสำหรับสกินแคร์ไอเทมลับนะครับของ Hailey Bieber ที่เขาบอกว่าเขาประกาศเลยว่าไอเทมนี้ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือเซรั่มวิตามินซีนั่นเองครับสำหรับเซรั่มวิตามินซีเนี่ยนะครับน้องกุ้งมักจะพูดกับคุณผู้ชมอยู่เสมอว่าให้คุณผู้ชมทุกคนต้องใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นเซรั่มมันเป็นสกินแคร์ที่มีประโยชน์กับผิวเรามากจริงๆช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับให้มีความสว่างมีความกระจ่างใสให้สีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดเลือนริ้วรอยต่างๆได้อย่างดีมากๆแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวได้อย่างดีจริงๆครับสำหรับไอเทมนะครับแบรนด์ที่เขาโปรดปรานมากๆแล้วก็ชอบติดใจอยู่นะตอนนี้นะครับนั่นคือเจ้าตัว SkinCeuticals นะครับ ซี อี Ferulic ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับจาก SkinCeuticals นะครับ ซี อี Ferulic ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าน้องโก้คิดว่าตัวนี้นะครับมันจะมีความคล้ายๆกับเจ้าตัว The Ordinary นิดนึงนะครับคล้ายๆกันเลยตรงที่ว่าเขาไม่เน้นในเรื่องของส่วนผสมที่มันมีความซับซ้อนไม่ต้องเล่นท่ายากตีลังกาอะไรมากมายนะครับเน้นว่าเป็นส่วนผสมที่ดูธรรมดาแต่ใส่ในความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงจึงได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมหลักๆเลยก็คือเจ้าตัววิตามินซีที่เข้มข้นนะครับอย่าง L-ascorbic Acid ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีวิตามิน E ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับ แล้วก็ยังมี ferulic acid นะครับที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีมากๆนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงสักนิดนึงครับสำหรับไอเทมตัวเลือกนะครับที่น้องโก้อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองใช้นะครับที่เป็นเซรั่มวิตามินซีเหมือนกันไอเทมแรกนะครับน้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับนั่นคือ Q Press นะครับตัวนี้เป็น Super Strength นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามินซี Booster Serum นะครับเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามินซีที่เข้มข้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับให้มีความ glow มีความสว่าง มีความกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับน้องโก้เห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสสีผิวที่มันดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็การลดเลือนริ้วรอยนั่นเองนะครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับน้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีนะครับน้องโก้พูดถึงกันอยู่ประจำนั่นคือเจ้าตัวนี้จากเคที่ดอนั่นเองนะครับเขามีชื่อว่าเคที่ดอวิตามินซีนะครับเจ้าตัวนี้ก็มีความเข้มข้นของเจ้าตัววิตามินซีแต่อาจจะไม่ได้ระบุในเรื่องของเปอร์เซ็นต์มานะครับแต่ก็เห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสสีผิวดูสดใสมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของความชุ่มชื้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่มีผิวมันไม่ต้องการอะไรเหนียวไม่ต้องการอะไรเหนอะหนะนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆครับต่อมาสำหรับไอเทมที่สองนะครับที่น้องโก้เห็นว่าเจ้าไอเทมนี้น่าสนใจมากๆแล้วตัว Hailey Bieber เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโปรดไอเทมนี้มากๆเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Drunk Elephant นะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า F Balm Electrolyte Water Facial Mask นั่นเองครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้จาก Drunk Elephant นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าแบรนด์นี้นะครับเขาดังจริงๆนะครับทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยของเรานะครับสำหรับความดีงามของเจ้าไอเทมเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นมาสก์หน้าที่แบบไม่ต้องล้างออกนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็น sleeping mask ก็ได้เหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็เสริมเกราะปกป้องผิวให้มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยส่วนผสมหลักๆนะครับก็คือเจ้าตัวไนอาซินามายมี squalane นะครับมี ceramide นะครับแล้วก็ยังมีวิตามิน F ตามชื่อเขาบอกว่า F Balm นั่นเองนะครับสำหรับไอเทมตัวเลือกนะครับที่น้องโก้มันแนะนำนะครับอาจจะสู้ Drunk Elephant ไม่ได้นะครับทั้งในเรื่องสรรพคุณคุณสมบัติแล้วก็ราคานะครับแต่น้องโก้คิดว่าเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับในเรื่องของการเป็นมาสก์ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับนั่นคือเจ้าสองไอเทมนี้นั่นเองนะครับไอเทมแรกนะครับผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีนะครับนั่นคือไอเทมโปรดของน้องโก้เลยเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Q Press นะครับเจลหน้าใสทาก่อนนอนนั่นเองนะครับเป็นเนื้อเจลใสๆนะครับสามารถเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างดีมากๆตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ผิวหน้าดูสดใสมากขึ้นเลยทีเดียวครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับมีชื่อว่า Pond's White Beauty นะครับ Serum Sleeping Mask นั่นเองครับเจ้าตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้ว่าเวลาเราใช้เขานะครับเสมือนมาสก์หน้ามาประมาณ สี่ห้า แผ่นนะครับคือช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างดีมากๆนะครับน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้ชอบเจ้าไอเทมเนี้ย มากๆเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกว่าเวลาใช้นะครับผิวมันจะมีความนุ่มมีความเด้งแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ในเรื่องกลิ่นเจ้าตัวนี้ผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับช่วงส่องสกินแคร์กับเซเลบคนดังอย่าง Hailey Bieber นั่นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีเซเลบคนไหนที่น่าสนใจในเรื่องวิธีการดูแลผิวสกินแคร์ไอเทมลับไอเทมโปรดนะครับก็แชร์มาบอกน้องโก้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับน้องโก้จะรีบไปส่องแล้วก็จะรีบมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมทุกคนน่าจะชอบกันนะครับแล้วก็จะน่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย